ไม่เป็นไร
แบ่งกันกินเหรอ
โอ้โห
ชิมหน่อย จะได้รู้ร้านนี้ ใส่พริกน้ำส้มหน่อยไหม
อืม
อ่ะลุงใส่พริกน้ำส้มหน่อย
เพิ่งกินไปถ้วยหนึ่ง
สามสิบหกปี โอ้โห แล้วอันนี้คือ อันนี้คือพี่ก็เช่าหน้าร้านเขาเหรอ อ๋อเช่าเดือนเท่าไหร่อ่ะ เช่าป้าเขาเดือนเท่าไหร่อะไรนะ อ๋อแล้วก็เช่าครับขอบคุณนะครับ
วัยหนึ่งคนหนึ่งนะคะ แต่ไม่ใช่วัยรุ่นค่ะ
โอเคโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ชอบค่ะ แต่ว่าจะเลือกไปแล้วจะโดนยุบไหมนี่เป็นคาใจอยู่เนี่ย
อ๋อไม่โดนเหรอฮะไอ้คดีที่ฟ้องเราเนี่ยมันไม่มีมูลอ่ะ
โอเคโอเค
คือคือมันเป็นคดีกลั่นแกล้งมากกว่านะ
โอเค พยายามสู้ๆค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ลูกสาวคนเล็กรอตั้งแต่เจ็ดโมงอะค่ะ
อ๋อเหรอ
เราไม่ได้เลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ลูกสาวคนเล็กชอบมากเลยเด็กปห้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับมามามา
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องพี่มันหมด เออหมดหมด
เดี๋ยวก่อนหนูกลับก่อน
จ้ะจ้ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเลยครับมา
ค่ะกำลังฟังอยู่ฟังทุกวันเลย
อ๋อเหรอครับอ๋อนี่ที่ระยองเหรออ๋อเหรอ
เอาแก้สิแก้สิ
แล้วเขาพูดแล้ว
พูดแล้วพูดแล้ว
เขาสัมภาษณ์แล้วเรียบร้อยแล้ว
ฉันสบายใจแล้วฉันจะเลือกไม่โดนยุบ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับมา
พวกพี่น้องและ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ทุกท่านคงจะแสดงออก
กำหนดอนาคตของประเทศไทยเลือกตั้งครั้งนี้อย่าให้ประเทศไทยกลับเป็นเหมือนเดิมขอโอกาสพวกเราพรรคอนาคตใหม่พรรคใหม่คนใหม่ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับหัวหน้าพรรคและซ้ายมือของผมนะครับธนเดชเพ็งสุขนะครับผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่ที่ลาดพร้าวที่นี่ขอโอกาสพวกเราพรรคใหม่คนใหม่พวกเรามุ่งมั่นอยากจะเข้าไปแก้ไขอยากจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงยี่สิบสี่มีนานะครับขอโอกาสพวกเรานะครับทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ